เออ เลิกก็เลิก เป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไม ก็แฟนผมที่แม่มันบอกเลิกผมแล้วอ่ะ เอ้าทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะลูก ใจเย็นๆ ลองคุยกันดีๆ คุยกันด้วยเหตุผลนะลูก เขาคงไม่อยากคุยกับผมแล้วอะแม่ โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะลูก ยังไงลูกก็ยังมีแม่เสมอนะ
สัปดาห์ต่อมา
ที่รักเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราพาไปดูหนังต่อเลยนะ จ้ะไว้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บแม่ เดี๋ยวผมออกไปกินข้าวกับแฟนนะ คืนดีกับแฟนแล้วเหรอลูก เปล่าแม่ อันนี้แฟนใหม่ ฮะ ลูกจะบ้าหรือเปล่า เพิ่งเลิกกันไปวันเดียวเองนะ ไม่บ้าหรอกแม่ ผมคุยแป๊บเดียวผมก็รู้แล้วว่าคนนี้ใช่ แล้วนี่ไปเจอกันอีท่าไหน เจอกันในโอมิแม่แอปหาคู่สุดเด็ด แต่แม่ไม่ต้องห่วงไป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 รีบไป อย่าให้เขารอนาน เอ้า นึกว่าแม่จะห่วงลูกชายถ้าแอปเนี้ยแม่ไม่ห่วงหรอกป้าดาวบ้านข้างๆเนี่ยเคยมาเล่าให้แม่ฟังด้วยนะ ลูกสาวเขาก็ได้แฟนจากแอปนี้เหมือนกัน แต่ละคนนะหล่อรวยเก่งเรียนจบสูงๆกันทั้งนั้นเลย แล้วผมหล่อไหมแม่ แน่ยังจะช้าอีก รีบไปได้แล้วไป วันต่อมา แม่ ผมพาแฟนมาแนะนำ Good morning ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะลูก สำเนียงดีมากเลยนะ ลูกครึ่งหรือเปล่าเนี่ย No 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 ค่ะคุณแม่ เป็นคนไทย100%ค่ะ แต่ว่าหนูเพิ่งจบจากนอกมา เหรอ เก่งมากเลยลูก อย่างสีเหลืองอะเยงโล มะม่วงอะ mango อะหน้าต่าง <laughs> window <laughs> โอ้ <laughs> ผมว่าผมเข้าใจแล้ว เข้าใจอะไรเหรอลูก ความรู้สึกของมาหัวเน่าอ่ะ ฝากดูแลลูกแม่ด้วยนะ ได้เลยค่ะคุณแม่